เอาละครับผมสำหรับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้ครับเราอยู่ในเกม Pocket Ants กันเช่นเคยแล้วก็วันนี้ผมจะมาจับไอ้แมลงตัวเนี้ยที่เป็นแมลงกิจกรรมก็คือตัว Tiger Bee ตัวนี้นะฮะซึ่งผมเก็บแต้มจะครบ 1,000 แต้มแล้ววิธีการเก็บของผมก็ไม่มีอะไรมาก เข้ามาเล่นทุกวันแล้วก็เก็บรังมดแดงอ่ะเก็บ1รังแล้วก็จะได้200แต้มเลยใช่ไหม แล้วก็มาเก็บลูก acorn ทุกวันวันละ10ลูก ก็จะเป็น250แต้ม รวมแล้วเนี่ยวันหนึ่งโดยที่เราแค่เข้ามา ฆ่ามดแดงกับเก็บลูก acorn ก็จะเป็นวันละ450แต้ม ก็เล่นอะไรนิดหน่อย ก็ได้วันละ500แต้มแหละประมาณ2วัน ในการเก็บแต้ม เรียกมันออกมา1ตัวเนี่ยตอนนี้ผมเก็บอีกลูกนึงผมก็จะครบ 1,000 แต้มแล้วอ่ะเดี๋ยวผมเก็บเลยแล้วกัน ถ้าใครมีอยู่แล้วเนี่ยสัก2ดาว3ดาวจะเก็บเพิ่มเป็น4ดาวก็น่าเล่นอยู่นะน่าหรือถ้าใครยังไม่ค่อยใครที่เพิ่งเล่นยังไม่มีแมลง special เยอะๆก็ สมควรที่จะเก็บแต้มเอามันมาเล่นนะ ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะดีอยู่นะ เรามาฆ่ามันกัน ตอนเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่ง ผมมีป่าวะไอตัวเนี้ยเหมือนจะมีอยู่แต่ไม่ได้เล่นหรือเปล่าไม่มีว่ะ ไม่มีไม่ได้เล่น ไม่ได้เอาไว้เล่นเลย โอเคฆ่าเลยแล้วกัน เราน่าจะเอามันมาฆ่ากับไอตัวนั้นเนาะเสียดายเราลบทิ้งไปแล้วอะ ลบยังเนี่ยเฮ้ยยังไม่ลบเดี๋ยวเราลองทำ2ดาวให้มันสู้กัน แต่ว่าน่าจะใช้เวลาอีกวัน2วันแหละกว่าจะเก็บได้อีกตัวหนึ่งมาทำ2ดาวนะ ตายเปล่า เรียบร้อยแคปไปฮะอย่าไปกด Q นะกด Q นี่จบกัน ที่สร้างมา โอเคได้มาแล้ว status ของมันก็ ผมเคยเปิดให้ดูไปแล้วนะนี่ประมาณนี้ฮะ Attack Rate เต็ม Speed เต็มแต่ว่าเลือดน้อยมาก แต่ผมว่า มันก็ไม่ค่อยจะได้แทงหรอกนะไอ้พวกแมลงพวกเนี้ย มันก็ไม่ค่อยจะได้แทงหรอก เอาจริงเราก็มีตัวแทงอยู่แบบ scorpion แล้วก็พวก ด้วงเนี่ยพวกเนี้ยที่เราเอาไปแทงเวลาเราเล่นนึกออกมาพวกตะขาบเนี่ย เราก็เอามันไว้สำหรับแทงอยู่แล้ว ส่วนไอตัวพวกเนี้ยเราเอามันไปเพื่อทำ damage เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใส่ใจเลือดมันจะไม่เยอะ มันก็ไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่แต่ damage มันแรงไง โอเคเดี๋ยวเราลง PVP ดีกว่า สัก 2-3 ตา ไหนๆก็เข้าเกมแล้ว ก็ลง PVP ถ้าเราชนะ3ฟีโรโมนเนี่ย เราก็จะได้3แต้ม อุ้ยอันนี้ 8,000 แต้มน่าจะตึงอยู่นะ โอ้โหโอ้แต่ว่าก็ไม่ตึงเท่าไหร่นะ ไม่มีแมงตดว่ะ ไม่มีแมงตดผมว่าน่าจะไม่อ๋อมีเงี้ยมาแล้วมาแล้วเห็นไหม มาแล้ว เราพยายามสตันให้โดนแมงตดนะแล้วเราเอามดเรามาจัดการเลยฮะ นี่ เพราะว่าถ้าเราสตันไม่โดนแมงตดนี่จะ งานหยาบเลย พวกแมงตดแล้วก็ด้วงอะไรพวกเนี้ยปูอะไรพวกเนี้ยพวกที่มันสามารถกำจัดมดเราได้ทีละเยอะๆพยายามตันให้โดนตัวพวกนี้แล้วเอามดของเราเนี่ย วิ่งมาปะทะเลย คือเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าเขาก็มีมดอยู่ ตรงหน้าทางเข้าอยู่เยอะเหมือนกันแต่ว่าผมก็เอาวิ่งมาชนเลย ยอมแลกเลยฮะ โอเค หมดแล้วมันน่าจะไม่มีตัวอะไรอีกแล้ว โอ้ 8,000 แต้มนึกว่าจะตึงก็ไม่ตึงเท่าไหร่ เรียบร้อยโอ้บวกเยอะเนี่ยน่าจะ30แต้มเลย นี่บวกมา30แต้มครับ สวย มดเราเสียไปแค่5ตัว เนี่ยเดี๋ยวดูแต้มนะมันก็จะเพิ่มมา3แต้ม เห็นนะ เพิ่มมา3แต้มเพราะว่าเราชนะ3ฟีโรโมน เราก็ได้3แต้มถ้าเก็บเพี้ยกระโดด1ตัวก็1แต้มแต่พวกนี้ไม่ต้องไปเน้นเท่าไหร่ครับ มันได้น้อยเราไปเน้น2อันบนแรก รังมดแดงกับลูกเอคอนเราไปเน้น2อันนี้ ก็คือวันหนึ่งอะอย่างที่ผมบอกไปก็น่าจะ500แต้มแหละเนาะ อย่างมากเลยนะ500แต้มวันหนึ่งหรือถ้าใครอยากจะเก็บจริงๆอะ ก็ตั้งเวลาไปเลย12ชั่วโมงมาเก็บมดแดงทีนึง เพราะว่ามดหลักๆเลยมันจะได้จากมดแดงเพราะค่าทีนึง200แต้มนะแต่มดแดงมันจะออกทุก12ชั่วโมงมันนานมาก ก็หมายความว่าวันหนึ่งเราเก็บมดแดงได้2รอบ ก็ตั้งเวลาไปเลยครบ12ชั่วโมงก็เข้ามาเก็บ แต่ก่อนผมก็ทำอย่างเงี้ยตอนที่เล่นแบบ เล่นแรกๆเวลามันมีกิจกรรมพวกเนี้ยก็ไม่อยากเติมก็ตั้งเวลาไปเลย โอเคลงสักรอบนึงแล้วกัน เราใกล้จะ 6,900 แต้มแล้ว แต่ถ้าได้ทีละ30 30อย่างนี้เราขึ้นไป 7,000 แต้มได้เลยนะ ผมเอาให้ 7,000 เลยดีไหม โอ้สกินใหม่ แสดงว่าคนนี้ยังเล่นอยู่ฮะตึงแน่นอน <coughs> ยังไม่ทันไร ตึงแน่ โอ้โห พลาดเลยพลาดเลย บอกเลยว่าตึง เห็นไหมแค่ปากหลุมกันก็เสียเวลาแล้วนะ โอ้โหเหลือมด56ตัว โอเค โหยากเลย ลงไป ผมเอามดชนเลยดีกว่า ผมเอามดผมมาชนเลยนะเพราะไม่งั้นเราจะ โดนมดเขาเนี่ยลุมกัดแมลงเราเราต้องเอามดเราเนี่ยมาชนเลยฮะ ยังไงแมลงเราก็จะช่วยตีมดอยู่ แต่ถ้าเราปล่อยไว้เงี้ยแมลงเขาจะมากัดเห็นไหมแป๊บเดียวมดเขาตายหมดแล้วถ้าเราเอามดเรามาชน แต่ถ้าเราปล่อยไว้เงี้ย มดของเขาก็จะกัดแมลงของเราไปเรื่อย แมลงของเราก็จะตายไป เราต้องแบบยอมอ่ะยอมเสีย เรียบร้อย นึกว่าจะตึงกว่านี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ ถ้าทีมเขามีแต่แมงตดมีแต่ด้วงอะไรพวกเนี้ยน่าจะตึงตอนนี้ก็30แต้มฮะเอ้ย25เองเหรอ เพราะว่ามันใกล้เคียงอ๋อแต้มเราใกล้เคียง25ก็เยอะอยู่ โอเค ตอนนี้น่าจะ 6,900 แล้ว อ่ะ โอเควันนี้เราเอาให้ 7,000 เลยแล้วกันเดี๋ยวขอสร้างมดเสร็จเดี๋ยวเราไปลุยต่อฮะ มาฮะเราลุยต่อกันเลย 7,000 แต้มต้องมาวันเนี้ย ไม่ 7,000 ไม่ได้ แต่ถ้าแบบ อยู่ๆเผลอกลับมาเจอแบบพวก 5,000 6,000 เหมือนเดิมนี่ยากเลยนะ ผมล้มเลิกเลยนะ แต่ถ้าเจอแบบ 7,000 8,000 เนี่ย ก็น่าจะได้อยู่อีก3ตาผมว่าน่าจะขึ้น 3-4 ตาโอ้โหนั่นไง 6,600 แต้ม เอาแล้วไง บวก8อ่ะ แต่ว่าน่าจะปิดเกมเร็ว พวกนี้เขาเลิกเล่นไปแล้ว ถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมไม่เรียกมดนะ เพราะว่าเราเอาแค่แมลงของเราก็เอาอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเลิกเล่นไปแล้วถ้าเขาเลิกเล่นไปแล้วเกมมันจะ nerf ทีมของเขาอะ ให้ทุกอย่างเหลือระดับหนึ่งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะจัดการกับทีมของเขาได้ง่ายมากๆไหนดูนะ เนี่ยตีแป๊บเดียวตายพวกเนี้ย เพราะมันโดน nerf ไป มันเลิกเล่นแล้วไง ไม่ใช่เลิกไม่ได้เล่นนานถ้าไม่ได้เล่นนานทีมเราจะโดน nerf เวลามีคนมาบุก เละเลยทีมเราจะเละมาก โอเคจบ มดไม่เสียลงต่อได้ บวกมา8 8ป่ะถ้าเยอะกว่า8ก็ดีอ่ะโอ้8จริงด้วย มันจะขึ้น 7,000 ไหมเนี่ยวันนี้ ลุยฮะลุยต่อฮะ ขอเจอ 6-7,000 แต้มอ่ะ 7,000 แต้ม 8,000 แต้ม โอ้โห สแกนหาทีมสู้ด้วยไม่เจอแล้ว เจอแล้ว 6,700 เอ้ใกล้เคียงนะแต้มใกล้เคียงเราแต่น้อยกว่า เดี๋ยวมาดูว่าถ้าชนะเราจะได้กี่แต้ม ไม่มีต้นไม้โอเค หมดยังวะ หมดแล้ว อ๋อ หมดแล้ว สบายละผมว่าไม่น่ายากเท่าไหร่ แต่ถ้าได้บวกเยอะกว่า8ก็คงจะดีนะ เรายังมีหวังขึ้น 7,000 แต้ม แต่ถ้าได้บวก8นี่ ถ้าลงอีกตาหนึ่งผมไม่เจอแต้มเยอะๆสู้ด้วยเนี่ย พอแล้วนะไม่เอาแล้วนะ 7,000 แต้มมันน่าจะยากแหละ มันน่าจะไม่เจอแต้มเยอะแหละถ้าลงอีกตาหนึ่งแล้วไม่เจอคนที่แต้มเยอะ บวกมาเท่าไหร่ฮะ บวก9มันก็ไม่ต่างจาก8นะ แต่ก็ไม่เป็นไร มาอีกรอบนึงนะ ขอเจอคนแต้มเยอะๆหน่อยว่า มา เจอเปล่าเท่าไหร่7,000 7,000 7,000ก็ใกล้เคียงว่ะผมว่าน่าจะบวก10อยู่อะ สัก10แต้มอยู่อะ เกือบ เดี๋ยวผมส่องก่อนมันมีแมงตด1ตัวอยู่ข้างบน มีด้วง2ตัวเท่าที่เห็นนะ โอเคเราจัดการต้นไม้มันก่อนเลย เดี๋ยวแบบแมลงเรามาป้วนเปี้ยนอยู่ ข้างต้นไม้มันเดี๋ยวโดน อุ้ย เอ้ยแล้วมดเราโดนอะไรวะเนี่ย เอาเหลือ30ตัวแล้วเอา เอ๊ะมดเราไปโดนอะไรวะโอ้โหมันมีด้วงยังไม่โดนสตัน แย่แล้ว ผมว่ายังต้องยอมอะต้องยอมอะคนนี้ต้องยอม โอเคประมาณนี้นะผมว่าเอ้ยบวก11นะอุ้ยถ้าชนะนี่บวกน่าจะ20ขึ้น แต่ว่าพอแล้วกันไม่เอา 7,000 ก็ได้วันเนี้ยพอแค่นี้แหละ <laughs> ถ้ามันเจอแต้มเยอะต่อเนื่องสัก 2-3 ทีมป่านนี้เราก็ 7,000 แล้วนะแต่มันไม่เจอไงประเด็น โอเคประมาณนี้ครับก็ผมมาลองเก็บแมลงกิจกรรมให้ดูนะ จะเห็นว่าแบบมันก็ไม่ต้องเติมก็ได้แต่แค่เขาขยันเข้ามาเล่นวัน2วันก็ได้แล้ว ไอ้แมลงตัวเนี้ยดีนะสำหรับใครที่ยังไม่มีแมลง special เยอะๆ เก็บมาเล่น เก็บมาลง rank อ่ะค่อนข้างที่จะดีนะ โอเคประมาณนี้ ไปแล้วฮะถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเพื่อที่ติดตาม รับชมวิดีโอใหม่ๆของ channel เราสำหรับผมต้องลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย